ตอนนี้เราได้วาร์ปมา map ใหม่กันแล้วนะคะ พอเข้ามาใน map นี้ก็จะเห็นเบอร์เกอร์อันใหญ่เตะตาก่อนเลย <laughs> นี่ก็ไม่รู้ว่าใครช่างสรรหาออกแบบแบบให้ตะบะแตกซะเหลือเกิน และเครื่องออกกำลังกายแต่ละอย่างก็เกี่ยวข้องกับอาหารทั้งนั้น อย่างอันนี้นะคะคือเราต้องลากอาหารอะไรสักอย่างเข้าเส้นชัย โอเค อันนี้ไม่ชวนตะบะแตกเท่าไหร่ เพราะว่ามันดิบ โอ้ ดูออกแล้วค่ะ มันคือไก่นี่เอง ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลย ส่วนเครื่องออกกำลังกายอันนี้คือพายนั่นเอง โห มีคนเข้ามาใกล้พายของเรา นายอยากกินงั้นเหรอ ไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันต้องใช้มันเพาะกล้าม ดูเหมือนว่าพายเนี้ยจะหนักกว่าไก่ดิบเมื่อกี้ซะอีก
เฮ้ยเพื่อน ดูท่าทางจะลำบากนะ ขายพายให้ฉันเถอะ ฉันกำลังจะเอาพายยักษ์นี่ไปออกงานทำสถิติโลก พายที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ใช่คนที่ซื้อได้ด้วยเงินนะ ถ้ามันไม่มากพอล่ะ คราวนี้เป็นเฟรนช์ฟรายของโปรดอินดี้เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ เดินดูทางบ้างสิ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆตอนที่ตะลุมบอลว่ามีคนกระโดดลงไปในกล่องเฟรนช์ฟรายของเรา แล้วก็หายไป จับไปทอดพร้อมเฟรนช์ฟรายซะเลยดีไหม สำหรับคนที่รักสุขภาพ เฟรนช์ฟรายคือศัตรูตัวฉกาจที่มีแคลอรี่สูงมาก แต่อินดี้นะก็ไม่เชื่อหรอก เพราะเฟรนช์ฟรายอ่ะทำจากมันฝรั่ง มันฝรั่งก็เท่ากับผัก การกินผักจะอ้วนได้ยังไงล่ะ <laughs> เครื่องออกกำลังกายอันนี้คือซูชินั่นเองค่ะ อาหารญี่ปุ่นสุดฮิต แต่ดูจากมุมนี้ไม่เหมือนซูชิเลยอ่ะ เหมือนท่อน้ำซะมากกว่า <laughs> ส่วนใหญ่ข้างในนั้นก็เป็นแค่ไส้แตงกวาราคาถูกๆ ชิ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 ขี้เหนียวจริงๆเลย หลังจากที่กิน เอ้ย ออกกำลังกายด้วยอาหารจนอิ่มหนำสำราญใจแล้ว ก็ต้องมีน้ำดับกระหายกันบ้าง และแน่นอนว่าน้ำนั้นต้องเป็นโซดาเพื่อไม่ให้หลุดคอนเซปต์อาหารฟาสต์ฟู้ด ใน map นี้ก็จะมีของให้ออกกำลังกายประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ระดับของอินดี้อยู่ที่ Massive Noob ก็คือหน้าใหม่กล้ามล่ำ โอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำ ตอนนี้เปลี่ยนเลเวลเป็น Mega Noob แล้ว ซึ่งก็คือจะเป็นหน้าใหม่แต่ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะ แสดงให้เห็นว่าเราวิ่งเล่นไร้สาระไปเรื่อย แต่เราก็อัพทั้งพลังแล้วก็กล้ามจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ ถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ สักวันเราก็จะตัวใหญ่เหมือนพี่ยักษ์ทั้งหลายนั่นแหละ หลังจากที่ออกกำลังกายอย่างเคร่งครัด เราก็ตัวโตเป็นยักษ์จนได้ เอ๊ะ บนหัวเรานั่นอะไรนะ แมลงสาบหรือเปล่า ไม่สิ นั่นคือเพื่อนของเรา ไง ทอมมี่ เนียนขึ้นมาบนไหล่ฉันเลยนะเนี่ย มาตอนไหนอะมาเล่นบนหัวบนไหล่ประเดี๋ยวจะโดนตบจนกลายเป็นกล้วยปิ้ง ทีนี้เราก็ลองสำรวจโลกในมุมของมนุษย์ยักษ์กันเลยดีกว่า โอ้โอ ตอนนี้การออกกำลังกายชักจะดูน่าขำไปแล้วสิ เพราะอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ก่อนหน้านี้เราลากแทบตาย กลายเป็นพวงกุญแจห้อยข้อมือของเราไปซะอย่างนั้น แล้วแบบนี้การออกกำลังกายจะได้ผลได้อย่างไรเล่า อันว่าตัวเธอตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว แล้วยังจะอยากกล้ามใหญ่ไปถึงไหนอีก คนตัวใหญ่มันก็ต้องคู่กับอะไรใหญ่ๆสิ ให้มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย เอาเครื่องออกกำลังกายจิ๋วมาให้มนุษย์ยักษ์อย่างเรา ก็เหมือนส่งไม้จิ้มฟันให้ยกนั่นแหละ ว่าแต่แบบของกินใหญ่ยักษ์ขนาดจัมโบ้เนี่ย ท่าทางจะเหมาะมือเต็มท้องดีนักแล อืม ดูสิ ไก่ พาย เฟรนช์ฟราย ดูไม่ผิดไซส์เหมือนก่อนหน้านี้แล้ว แบบนี้ดูเหมือนจะเป็นฟาร์มปลูกผักผลไม้ มีทั้งมะเขือม่วง มะเขือเทศ แครอท รถไถคันใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนจะมีแท้งสำหรับเก็บน้ำด้วย แถมยังมีพรีเซนเตอร์สามคนอวดเสื้อให้เราเสียเงินอีก โอ้ แม่เจ้า การตลาดเนี่ยมันบุกมาถึงในฟาร์มแล้วเหรอเนี่ย ส่วนแบบนี้ออกจะเป็นแนวยุคกลาง มีโล่ ดาบ ชุดเกราะ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างเป็นแท่งๆเหมือนเสา อืม โต๊ะประชุมสำหรับเหล่าอัศวินในหัวข้อที่ว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรดี แล้วซะที่ไหนล่ะ เรื่องแบบนี้มันต้องประชุมกันด้วยเหรอ <laughs> แต่ทีเด็ดที่สุดก็คืออันสุดท้าย มันก็คือไฮดรา งูยักษ์สามหัว เจ้าเนี่ยคงจะเป็นศัตรูตัวฉกาจสำหรับอัศวินกลุ่มนี้เป็นแน่ ตรงนี้มีทางให้ไปแมปต่อไปด้วย เป็นกำแพงที่เราสามารถเคลื่อนได้ ชี้ชัด กำแพงแผ่นแค่เนี้ยจะมากั้นความมุ่งมั่นของฉันไม่ได้หรอก <laughs> เปิดแล้วเราก็เข้าไปดูซิว่ามันเป็นยังไง แบบนี้ดูเหมือนจะเป็นพวกเครื่องยนต์ เครื่องจักรไอน้ำทำอะไรทำนองนี้ละมั้ง อืม อย่างเจ้าตัวนี้คือหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์มีหน้าที่ปกป้องดูแลสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงพักร้อน ลากมาแบบนี้หมดความศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียว โถ ที่เหลือก็จะมีหุ่นยนต์ดำน้ำ หุ่นยนต์ปลูกต้นไม้ เครื่องยนต์ซ่อมแซม มีหุ่นยนต์แมงมุมแปดขาด้วย เอาไว้ทำอะไรสักอย่าง อืม ฟังดูแล้ววิทยาการความรู้ของคนในอดีตนี้ก็ล้ำกว่าคนปัจจุบันซะอีกนะเนี่ย ช่วงเนี้ยไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆเลย ต้องยกเวทซะบ้างแล้ว เอ้า ฮึบ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มทำไมเวทมันเอียงไปทางขวาแล้วเนี่ยแล้วกล้ามฉันจะโตเฉพาะแขนขวาหรือเปล่า มีเพื่อนมาออกกำลังกายใกล้ๆเราด้วยตั้งสองคนแน่ พวกนายก็รักสุขภาพเหมือนกันใช่ไหมล่ะฮ่าออกกำลังกายพร้อมกันนะ นับหนึ่งสองสามนับหนึ่งสองสาม ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ ก็ควรจะให้คำแนะนำดีๆแก่รุ่นน้อง เป็นตัวอย่างที่น่าประทับใจและน่าเอาเป็นแบบอย่าง
พวกเราไม่ได้มาดูเธอออกกำลังกายสักหน่อย แต่รอต่อคิวยกเวทต่างหาก
เอ้า หน้าแตกซะแล้วเรา ในที่สุดเราก็ได้เจอกับเพื่อนกล้ามล่ำๆไซส์เท่าๆกับเราสักทีนะ หน้าตาดูเป็นมิตรดีด้วย โอ๊ย อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆบ้านก็หมุน หัวกระแทกพื้น แถมยังมีขนนกปะหน้าด้วย อืม แต่ว่าขนนกทำไมดูรูปร่างแปลกๆอ่ะ เอาเป็นว่าเราจะต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ให้ได้ก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หรือ หรือว่าเราจะหลุดเข้ามาในอีกมิติแล้ว อ้าว กลับมาแล้ว งงค่ะ งง งงในงง ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เราเล่นงงคนเดียวนะเนี่ย ตัวละครของเราในเกมก็งงไปด้วย เฮ้ย จอห์น เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น นายรู้ไหม อยู่ดีๆนะ ฉันก็รู้สึกเหมือนโดนวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งอะ
ไม่รู้สิซาร่า ระบบมันขัดข้องมั้ง
ขอบใจสำหรับคำตอบ แต่ฉันชื่ออินดี้นะไม่ใช่ซาร่า <laughs> เออ ดูเหมือนว่าเราจะได้เพื่อนใหม่แล้วนะ ต่อไปนี้เราจะเป็นสองคู่หู buddy ไปออกกำลังกายใน map อื่นๆ แต่ตอนนี้ขอนอนพักสักสิบนาทีนะ ตื่นแล้วจ้า ใครโยนฉันขึ้นมาบนท้องฟ้าฉันโหดร้ายเหลือเกิน เพื่อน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 ๆดูเกมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้อินดี้ด้วยนะฮะ มีอะไรให้กดก็กดกดไปเถอะนะ กดให้เราหน่อยนะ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 